สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ดินแดนมหัศจรรย์ของลาพิเน่ค่ะ เย้วันนี้นะคะทุกคนปูก็ไม่ได้มาแบบธรรมดานะคะ เราจะมากันแบบเอาละเว้ยเอาละวะซ้ายขวาซ้ายขวาไม่ย่นยอมไม่ย่อท้อไม่ท้อแท้กันเลยนะที ก็วันนี้นะคะเราก็จะมาแบบว่ามาพากย์กีฬาต่างๆ ในสไตล์ของการแข่งเรือยาวแบบกีฬาไทยนั่นเอง มาเดี๋ยวเรามาลองพากย์กันเลยดีกว่าค่ะ อันแรกกีฬาที่ทุกคนรู้จักกันดีนะคะ นั่นก็คือฟุตบอล เอาแล้วพี่เบอร์สิบเตะเข้าไปแล้วเอาเข้าโกไปแล้วยังไม่ทันทำอะไรเลยค่ะ
Rashford. Rashford's cross, and there's the header from Cavani.
เอาชี้นิ้วขึ้นฟ้าทำไมไม่รู้ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอาแล้วเว้ยเอาแล้ว
Oh, that was all too easy.
วะยิ้มด้วยความดีใจนะคะจะ จะจะยิงได้อีกหรือเปล่าจะยิงได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าโอ้
Manchester United go in front in the twenty-fourth minute of this game.
ยเข้าไปอีกแล้วคุณพี่เสื้อเขียวน่าจะ เหนื่อย
Bruno Fernandes lets it run, now gets it back from Wan-Bissaka.
ดีใจ กันเลยทีเดียวอ่าแล้วทำไมค้างอีกแล้ว คุณพี่เสื้อน้ำเงินนะคะโอ้โหตบตีกันอย่างเมามันค่ะหน้าไปหลังซ้ายไปขวาโอ้โห ไม่ข้ามเน็ตสุดท้ายเสื้อขาวก็ชนะไปค่ะไม่ได้ชนะสิเขาเรียกว่าได้แต้มไปนะคะดูสิว่าคุณพี่เสื้อขาวจะทำอย่างไรถ้าไม่ตายอะไรเอ่ยถ้าไม่ตายอะไรดีคิดไม่ออก <laughs> โอ้โหติดเน็ตติดเน็ตฝั่งคุณพี่เสื้อขาวได้แต้มไปด้วยการใช้ท่าไม้ตายสุดพิเศษพี่ทอมมี่กับพี่จิมมี่ไปเลยค่ะมันจะยังไงต่อมันจะยังไงต่อเออเออ <laughs> โอ้โหลูกกลมๆฟูๆได้กระเด้งออกจากสนามเรียบร้อยแล้วนะคะอู้ อู้ยังไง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 ฝุ่นตลบคอนกรีตยังไงต่อยังไงต่อวิ่งแซงไปแล้วนะคะหมายถึงลูกบอลน่ะแซงคนไปแล้ว <laughs> พี่จิมมี่ได้อะไรอ่ะพี่จิมมี่ได้อะไรอ่ะบูมแมลง <laughs> ทำไมแข่งเทนนิสถึงได้บูมแมลงเป็นของขวัญคะเอ้ยของขวัญของรางวัลโอ้โห พิมโมบอลกับ Warner something ตั้งชื่อดีกว่าชื่ออะไรดีทอมมี่กับพี่จิมมี่เหมือนเดิมแต่ว่าเขาเปลี่ยนมาเล่นปิงปองแล้วกัน <laughs> โอ้โหวัดกันยังรุนแรงโอ้ my god ช่างไวประดุจสายฟ้าโอ้โหออกไปแล้วครับออกไปแล้วพื้นที่ที่ค่อนข้างเล็กกระทัดรัดเหลือเกินนะคะไม่ทราบว่าเล่นกันได้อย่างไรคะเนี่ยอุ้ยออกไปแล้วนะคะโอ้เป็น tag team กันนะคะโอ้โหช่าง มองไวจะจนมองไม่ทันเลยมองไวจะจน <laughs> เล่นไวจะจนมองไม่ทันเลยนะเนี่ยต้องมีแบบ slow motion เล็กน้อยนะคะเออโอ้โห หน้าตาดีใจอย่างสุดฤทธิ์นะคะตอนนี้เอาละเว้ยเอาละวะเอายังไงยังไงคอร์ดคอร์ดทำไมมันเล็กอย่างนี้นะเล่นกันโอ้โหเก่งเหลือเกินนะคะเล่นกันได้ด้วยพื้นที่จำกัดขนาดนี้โอ้โห คนเชียร์เชียร์แทบขาดใจเลยนะคะคนพากย์ก็แทบขาดใจเหมือนกันโอ้โหณสนามการกระโดดน้ำและเขาเรียกว่าอะไรสระว่ายน้ำ <laughs> มากันเลยนะคะโอ้โหเป็นเอ่อการแข่งขันที่มีคนลงเป็นจำนวนมากและมีคนเชียร์เต็มไปหมดเลยนะคะมีสาวน้อยน่ารักกันด้วยโอ้โหเชียร์กันอย่างดูเดือดดูเดือดละมั้งนะชื่ออะไรบ้างทิมมี่จิมมี่ดีดีนะคะโอเคโอ้โห อื้อหือไม่ต้องบอกก็รู้เลยนะโฟกัสตรงไหนโฟกัสตรงแท่นกระโดดน้ำนั่นเองแท่นกระโดดน้ำอันนี้นะคะมีชื่อว่าดีดีนะคะแล้วคุณผู้ชายคนนี้นะคะกำลังจะ เอายังไงว่ายังไง warm กันที่เรียบร้อยแล้วโอ้เท้าซ้ายเท้าขวาโอ้โหเรียกว่างานดีไม่เบาเลยนะคะเนี่ยดื้อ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 อู้ ตีลังกาไปไม่รู้กี่ตลบนะคะนับได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เอาเป็นว่าเราเดาๆเอาประมาณห้าตลบด้วยกันนะคะสวยงามมากๆเลยทีเดียวมาดูแบบ slow motion กันอีกทีหนึ่งสองสามสี่ห้าอู้หูเราเดาถูกได้ยังไงครับเนี่ยเก่งเหลือเกินคนพากย์คนนี้นี่
คุณบีบี้เป็นยังไงบ้างครับอ๋ออ๋อรู้สึกดีมากเลยครับโอ้โหเมื่อกี้ตั้งห้าตลบเนี่ยโอ้สุดยอดจริงๆครับเนี่ยโอ้ผมรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองมากเลยครับโอ้ขอบคุณมากครับโอ้
วันนี้นั่นเป็นคนเอเชียชื่อชื่ออะไรดีชื่อพี่พี่สุชาติไม่รอช้ากระโดดอย่างสวยงามนะคะหนึ่งขาอู้หู ไม่รู้กี่รอบค่ะแต่น่าจะนับคร่าวๆได้ประมาณเจ็ดครั้งเรามาสัมภาษณ์พี่สุชาติกันหน่อยดีกว่าพี่สุชาติเป็นไงบ้างคะ
โอ้โหรู้สึกดีมากเลยครับเออเมื่อกี้ไม่รู้กระโดดไปกี่ครั้งแต่ว่ารู้สึกว่าจะเยอะอยู่เหมือนกันครับเวียนหัวเลยเออ
ก็จบกันไปแล้วนะคะกับกระโดดน้ำสุดเมมี่นั่นเองโพลิม เอิดบริษัท Red Guy Cheems และ Pointing Spider ขอนำเสนอ Polymer Project เริ่มกันมาด้วยความสวยงามและยิ่งใหญ่นะคะเปิดตัวมาด้วยคุณแมวเหมียวสีขาวที่กำลังเต้นอย่างมีความสุข We are missing in somewhere แล้วก็ไปยืนเป็นไททานิกอยู่ตรงนั้นข้างล่างนะคะอยู่บนดวงจันทร์แล้วก็มองขึ้นไปบนโลกนะคะโอ้เห็นอะไรมากมายเลยทีเดียวนะคะทางช้างเผือกและกาแล็กซี่ไม่ทราบว่าหมุนขนาดนั้นเวียนหัวหรือไม่คุณขาวและคุณดำนะคะตอนนี้ If you find us please help boom เออยานนี่มันช่าง <gasps> ยานชื่ออะไรยานชื่อทิมมี่อีกแล้วเสือชื่อจิมมี่จิมมี่วิ่งเข้ามาแปะที่หน้าของเรา Sanity is gone แล้ววิ่งแบบนารูโตะเต้นระบำหน้าท้องฮุลาฮุลาโอ้โหนูเนียนูเนียหรือเปล่าเนี่ยนูเนียน่าจะดูเป็นไปนั่นเราว่ะข้างบนมีอะไรเอ่ยโดนปักที่กลางใจ ลูกศรแห่งความรักหรือเปล่าซีเซลซีเซล by the seashore หันหน้าขึ้นมาแล้วกระพริบตาเล็กน้อยโปรยปลายด้วยความสวยงามนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นการนำเสนอ Polymer Project โดยการเต้นด้วยความสุข Parody Break Sakabo Background Somewhere I heard you เจ็บหรือเปล่า ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเป็นไงบ้างคะทุกคนถูกใจกันไหมคะตอนนี้พวกก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะคะก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครที่ถูกใจนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ลาพิเน่ด้วยนะคะและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือก็คือกดระฆังจิ๋วมงมงให้ปูด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปตลกตลกใหม่ๆฮ่าๆจากปูนั่นเองนะคะแล้วก็ช่องทางการติดตามของลาพิเน่สี่ช่องทางใหม่นะคะจะบอกว่ามี Facebook Fanpage ลาพิเน่ Polygon แล้วก็มี Twitter polygon lapine นะคะ แล้วก็ TikTok at lapine plg นะคะ แล้วก็ช่องทางใหม่ล่าสุดบ้านใหม่ของเราเลยนะคะ ก็จะเป็นแอป สาม plus นั่นเองนะคะ ก็อย่าลืมไปโหลดกันมานะคะสำหรับวันนี้ปุ๊กก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ระบบ Membership เปิดให้บริการแล้วนะคะ มี สาม ระดับด้วยกัน เริ่มที่ ห้าสิบ บาท Moon Spirit จะมีสิทธิ์เข้าถึง Community และ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท Super Moon Fairy ได้รับสิทธิ์เข้าถึง Special Content และ หนึ่งพันห้าร้อย บาท Supreme Extra Moon Fairy อัปเกรดชุดให้ปูและรับของ handmade สุดพิเศษจากปูไปเลย อย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะคะ <laughs>